สวัสดีในวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกแปด ค่ะทุกคน วันนี้ปิ่นจะชวนทุกคนมาคุยกันเรื่อง พนักงานขอลาพักร้อนค่ะ แล้วนายจ้างไม่อนุมัติ จะได้หรือไม่ตามกฎหมายแรงงานค่ะ ทุกคนเคยเจอปัญหาเหมือนกันกับปิ่นไหมคะว่างานอยู่ในช่วงพีคมากค่ะ ช่วงไฮซีซั่นที่ขอความร่วมมือกับลูกจ้างว่าอย่าลาพักร้อนหรือว่าอย่าลาอะไรก่อนได้ไหมช่วงนี้เพราะมีความจำเป็นเกี่ยวกับงานที่มันเร่งด่วนนะคะ แต่ ถ้าเกิดสมมุติว่าพนักงานของเราอะค่ะ มาขอลาพักร้อน แล้วเราไม่อนุมัติอะมันจะได้ไหมอะคะ เพราะว่าหลายๆคนเข้าใจว่าลาพักร้อนมันเป็นสิทธิ์ที่ใช้ได้ทันทีถูกไหม แต่ความเป็นจริงแล้วอะค่ะ นายจ้างสามารถไม่อนุมัติได้หรือไม่อะคะ มาศึกษาแล้วก็เจาะลึกข้อกฎหมายพร้อมกันกับปิ่นค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เรามาดูก่อนว่าวันลาพักร้อนตามกฎหมายแรงงานมันเป็นยังไงอะคะ วันลาพักร้อนหรือวันหยุดพักผ่อนประจำปี เป็นสิทธิ์ของพนักงานที่ต้องได้รับตามกฎหมายแรงงานค่ะ เพื่อให้มีโอกาสพักจากการทำงาน แล้วก็ฟื้นฟูสภาพร่างกายหรือว่าจิตใจ นายจ้างมีหน้าที่จัดวันหยุดพักร้อนให้พนักงานที่ทำงานครบ หนึ่ง ปีขึ้นไปค่ะ โดยต้องจัดให้ไม่น้อยกว่า หก วันต่อปีนะคะ และสามารถเพิ่มจำนวนวันได้ตามนโยบายขององค์กร โดยทั่วไปอะค่ะ วันลาพักร้อนถือเป็นวันหยุดที่ได้รับค่าจ้างนะ และสามารถใช้ได้ตามข้อตกลงระหว่างนายจ้างและลูกจ้างด้วยค่ะ แล้วนายจ้างมีสิทธิ์ไม่อนุมัติให้ใช้วันลาพักร้อนได้หรือไม่ตามกฎหมายแรงงานนะคะ ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานนะคะ นายจ้างมีหน้าที่จัดให้พนักงานได้รับวันหยุดตามประเภทต่างๆ ได้แก่ วันหยุดประจำสัปดาห์ มาตรา ยี่สิบแปด นะคะ วันหยุดตามประเพณีมาตรา ยี่สิบเก้า และวันหยุดพักผ่อนประจำปีมาตรา สามสิบ ค่ะ ซึ่งพนักงานที่ทำงานครบ หนึ่ง ปีขึ้นไปจะได้รับสิทธิ์ในการลาพักร้อน และสามารถใช้สิทธิ์นี้ได้ตามที่กฎหมายกำหนดด้วยค่ะ แต่ในขณะเดียวกันทางฝ่ายนายจ้างมีสิทธิ์พิจารณาอนุญาตหรือไม่อนุญาตให้ลูกจ้างลาพักร้อนตามวันที่ร้องขอได้ สอง กรณีดังนี้ค่ะ กรณีที่หนึ่ง หากพนักงานขอลานอกเหนือจากวันที่นายจ้างกำหนด ตามมาตรา สามสิบ นายจ้างมีสิทธิ์เป็นผู้กำหนดวันหยุดพักผ่อนประจำปี และต้องแจ้งให้พนักงานทราบล่วงหน้า ดังนั้น หากพนักงานขอลาพักร้อนในวันอื่นที่ไม่ตรงกับที่นายจ้างกำหนด นายจ้างสามารถปฏิเสธได้ค่ะ กรณีที่สอง หากการลา ไม่เป็นไปตามระเบียบของบริษัทหรือส่งผลกระทบต่อการทำงาน ในกรณีที่นายจ้างและพนักงานตกลงให้สามารถลาพักร้อนได้ตามความเหมาะสมของแต่ละปี แต่พนักงานขอลาโดยไม่ปฏิบัติตามระเบียบที่กำหนดหรือการลาจะส่งผลกระทบต่องานจนเกิดความเสียหายเช่น มีพนักงานหลายคนในแผนกขอลาพร้อมกัน ส่งผลให้เกิดปัญหาในการดำเนินงาน นายจ้างสามารถพิจารณาไม่อนุมัติการลาได้ค่ะ ทั้งนี้นะคะ หากเป็นกรณีที่พนักงานดำเนินการขอลาพักร้อนตามขั้นตอนของบริษัท แต่ถูกนายจ้างปฏิเสธทุกครั้งโดยไม่มีเหตุผลที่เหมาะสม และเมื่อตลอดทั้งปีค่ะ พนักงานไม่ได้รับวันหยุดพักผ่อนเลย กรณีนี้ถือว่านายจ้างไม่ปฏิบัติตามกฎหมายแรงงานมาตรา หกสิบสอง หากนายจ้างไม่ให้พนักงานใช้วันลาพักร้อน นายจ้างต้องจ่ายค่าจ้างในอัตราวันหยุดให้พนักงานค่ะ หากฝ่าฝืนต้องระวังโทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท สรุปนะคะ พนักงานขอลาพักร้อนนายจ้างไม่อนุมัติได้หรือไม่ตามกฎหมายแรงงาน กล่าวโดยสรุปแล้วอะค่ะ วันลาพักร้อนถือเป็นสิทธิ์ของพนักงานที่ทำงานครบหนึ่งปีขึ้นไป โดยกฎหมายแรงงานกำหนดให้นายจ้างต้องจัดวันหยุดพักร้อนให้ไม่น้อยกว่า หก วันต่อปี และสามารถเพิ่มจำนวนวันได้ตามนโยบายของบริษัท พนักงานสามารถยื่นขอลาพักร้อนล่วงหน้าตามระเบียบบริษัท ทั้งนี้นะคะ นายจ้างมีสิทธิพิจารณาอนุมัติหรือเลื่อนวันลาได้ หากมีเหตุจำเป็นทางธุรกิจ อย่างไรก็ตาม นายจ้างไม่สามารถตัดสิทธิ์วันลาพักร้อนของพนักงานโดยไม่มีเหตุอันสมควรค่ะ